เก้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว สงครามนิวเคลียร์ทำลายทุกอย่างบนโลก เหลือไว้แต่เพียงโลกที่ถูกปกคลุมด้วยรังสี แต่โชคยังดีที่ทุกคนไม่ได้อยู่บนโลก ณ เวลานั้นสถานีอวกาศ ยี่สิบ แห่ง ได้มีการรวมตัวกันสร้าง The Ark กว่าสามรุ่นของมนุษยชาติที่อยู่รอดมา พวกเราถูกฝึกให้เอาตัวรอดเพื่อลงไปที่โลกอีกครั้ง หายใจอากาศจริงๆ แต่นี่ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น
นักโทษหมายเลขสามหนึ่งเก้าหันหน้าเข้ากำแพงซะ
ไม่ ไม่นะ มันยังไม่ถึงเวลาของฉัน
ถอดนาฬิกาออกซะ
ไม่ไม่ขอร้อง ดูข้อมูลของฉันสิคุณจะเห็น คุณมาเร็วเกินไปเห็นไหม
ถอดนาฬิกาออกเดี๋ยวนี้
ไม่ นี่ของพ่อฉัน
ถอดออกซะ
ไม่ ไม่นะ ออกไป
อย่าขัดขืนนะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เอ้ยไปไหนแล้ว
แคลร์หยุดก่อน แม่ นี่มันเรื่องอะไร พวกเขาจะฆ่าหนูใช่ไหม เขาทำแบบนั้นเพื่อจะลดจำนวนประชากรใช่ไหมแม่
ไม่ฟังก่อนนะลูกรัก ลูกจะถูกส่งไปที่โลกกับร้อยคนที่ถูกเลือก
อะไรนะ โทษของพวกเราเป็นสถานเบา แต่ด้วยจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นทำให้พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ เราจะต้องถูกทดสอบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทำให้เราต้องถูกส่งลงไปที่โลก เพื่อให้ดูว่ามนุษย์สามารถจะอยู่รอดได้หรือไม่ นั่นอะไรนะ
นั่นก็ชั้นบรรยากาศไง
โลก
เรากำลังผ่านมันไปในอีกสาม สอง หนึ่ง
หยุดก่อน อากาศอาจจะเป็นพิษก็ได้
ช่างมันสิ ยังไงโลกนี้ก็เป็นพิษอยู่แล้วนี่ ถึงนักโทษทุกคน พวกเราได้รับโอกาสอีกครั้ง ที่จะทำเพื่อตัวคุณเองและเราทุกคน หรือจะเพื่อมวลมนุษยชาติ
กลับมาแล้วเว้ย
เราส่งพวกคุณมาเพราะพวกคุณมีโทษสถานเบา ถ้าหากว่าพวกคุณอยู่รอดได้ พวกคุณจะได้รับการอภัยโทษ
อะไรล่ะ ก็เขาน่ารักดี
พวกนั้นมันอาชญากร
ก็เป็นทั้งหมดนั่นแหละ
เราต้องการอาหารกับน้ำนะ
คิดว่านายคงที่นี่หรือไงกัน นายกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อยู่ที่นี่เราจะทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำ
เมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากทำ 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 เมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากทำ
จากสายรัดข้อมือจะทำให้เรารู้ว่าสภาพของโลกส่งผลกับร่างกายมนุษย์ยังไง
ถ้าเอามันออกก็เท่ากับเขาคิดว่าเราตายไปแล้ว
นี่นายกล้าได้ยังไงถึงไม่อยากให้พวกเราเหลือกลับลงมาที่นี่
ผมเลือกที่จะยืนยันให้มนุษยชาติมีชีวิตอยู่ต่อไป
ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าคุณน่ะเหรอที่ควรมีชีวิตอยู่
คุณจะต้องถูกขังไปจนชั่วชีวิต
มันสวยใช่ไหมล่ะ คุณเคยเห็นอะไรที่โตมา สวยขนาดนี้ไหม แน่นอนละมันหัวเราะไม่ได้
ดีอาร์กำลังจะตาย
ดีอากำลังตาย นั่นคือความลับที่เขาให้คุณเก็บไว้งั้นเหรอ
พวกเขาคิดว่ามันจะทำให้เกิดความโกลาหลนะ
พวกคุณมีเพียงแค่หนึ่งงานกับหนึ่งความรับผิดชอบรักษาชีวิตตัวเองไว้ให้ดีแล้ว อ๋อ ฉันรักเธอจังวะ ขอพระเจ้าอวยพรยุคใหม่ของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับพวกคุณทุกคนในวันนี้พวกเขาคือความหวังเดียวของอนาคต เราคือนักผจญภัย
เราไม่ได้อยู่ลำพัง
The one hundred เร็วๆนี้ โปรดอย่าพลาด